กลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้องนะคะสำหรับงานที่เหล่าบรรดานักชิมรอคอยกับมหกรรมอาหารตำนานความอร่อย ลิ้นติดโปรแฟร์อิ่มหนำสำราญ หกหก ที่ขนทัพร้านอาหารชื่อดังนะคะทั้งคาวแล้วก็หวานหลากหลายกว่า หนึ่งพัน เมนู มารวมไว้ในที่เดียว ที่การันตีนะคะว่าตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์อย่างแน่นอน แถมงานนี้นะคะยังจัดหนักจัดเต็มถึง สอง สถานที่พร้อมกัน โดยเริ่มแล้วตั้งแต่วันนี้นะคะไปจนถึงวันที่ สาม เมษายน ณ ชั้น G ศูนย์การค้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้าและบางส่วนนะคะที่ชั้น หนึ่ง ศูนย์การค้าเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะโดยในวันแรกของการจัดงานนะคะยังได้พี่ก้องปิยะและก็หนุ่มปอ อรรนพมาร่วมสร้างสีสันภายในงานนี้อีกด้วยนั่นเองค่ะ
ลิ้นติดโปรแฟร์ปีนี้เด็ดยังไงบ้างครับ
เด็ดมากครับเพราะเรามีเมนูใหม่ๆเยอะแยะมากมายเลย
อืม
เรามีนะคะเมนูที่เรียกว่าเป็นเมนูสุดยอดของหลายจังหวัดมาอยู่ที่นี่ด้วยอย่างเช่นบัวลอยแม่สุวรรณสองไข่
ใช่ครับ
คุณมีกี่
สองไข่ อ่า สองเหมือนกันครับ หมายถึงไข่ไก่ที่แบบชอบทานทีละสองเป็นไข่คู่
อ่า ที่บ้านค่ะ มีบัวลอยสองไข่นะคะ แล้วก็มีพิซซ่าแบบเป็นแท่งก็มีนะคะ
พิซซ่าเป็นแท่งอ๋อแปลกใหม่แปลกใหม่
มีเป็นแท่งเป็นแท่งค่ะ แล้วก็มีนะคะเออเจ๊แมวพวกหมูย่างเมืองอะไรก็มีมาหมดเลยตอนนี้ของมาเยอะเลย
เมื่อกี้เดินผ่านร้านกุ้ยช่ายคนต่อแถวเยอะมาก
โอ้โห หมดแล้วค่ะกุ้ยช่ายเจ๊พริกค่ะ
โอ้ แต่ละร้านคือคัดมาแล้ว บอกเลยว่ามาไม่ผิดหวังแน่นอน
ข้ามมาแล้วโอ้โห
อร่อยแน่นอน
ของดีจริงๆค่ะแล้วบอกว่าอร่อยทุกคนมาแล้วไม่ผิดหวังนะคะ ต้องมากันค่ะมีแค่เจ็ดวันค่ะ
ครับ
วันที่ ยี่สิบแปด มีนาถึง สาม เมษายนนี้เท่านั้นค่ะ
ใช่ครับผมที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับผมก็มากันได้
ค่ะ และบางส่วนก็ไปที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะด้วย
อ่า
ค่ะออกก็ต้องกินค่ะ กินแล้วก็พยายามที่จะลองคัดเลือกว่าร้านไหนที่เด็ดสุด อันไหนที่พอเข้ารอบบ้าง ก็ต้องเลือกดู อันนี้เข้ารอบเป็นเน็ต step ไหนที่แบบไหนต้องลองดูแบบเรื่อยๆค่ะ
นี่
สังเกตโปสเตอร์ดูเลยนะคะ
สายกินทั้งคู่เลย
หน้าพอดีรูเลยคนนี้
พอดีคำนะ พอดีคำอาหาร
ก็พอดีว่ามีแฟนๆเรียกร้องนะคะว่าถ้าเกิดจัดที่ปิ่นเกล้าแล้วอยากให้ไปจัดที่แจ้งวัฒนะด้วยเพราะแจ้งวัฒนะเองก็อยากให้มีคนไปเหมือนกันนะคะ
อ่า อืมคือตั้งแต่ปีที่แล้วที่ผมไปคือแฟนๆลิ้นติดโปรนี่คือมากันแบบคับคั่งมากแล้วแต่ละร้านคือเด็ดจริงๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะอย่าลืมนะคะมากันได้เลยนะคะเพียงแค่เจ็ดวันนั่นเองนะคะที่งานลิ้นติดโปรแฟร์นะคะวันที่ยี่สิบแปดคือวันเออเริ่มแต่วันนี้แล้วค่ะ
ใช่ครับ
ถึงวันที่สามมีนาคมนี้ท่านเองนะคะมีแค่เจ็ดวันนะคะบอกก่อนร้อยร้อยกว่าร้านค้าพันกว่าเมนูที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าและบางส่วนนะคะไปที่เซ็นทรัลพลาซ่าแจ้งวัฒนะต้องมาให้ได้นะคะอย่าพลาดเลยค่ะ
ครับผม
และยังไงนะคะคุณผู้ชมก็อย่าลืมมาร่วมคลายร้อนนะคะช็อปชิมของอร่อยให้อิ่มหนำสำราญใจในงานลิ้นติดโปรแฟร์ หกหก ได้ที่งานกันเยอะๆนะคะ